สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงจอด
สวัสดีครับ
เออค่ะมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี พี่น้องนั่งรถเที่ยวค่ะ <laughs> นั่งรถเที่ยวไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่าค่ะ ลุงจอดจะพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่าอากาศดีดีค่ะมื้อนี้ แดดจ้าแดดแดดร้อน <laughs> เลยล่ะค่ะมื้อนี้ฤดูร้อนเยอรมันอยู่เนาะค่ะ
einunddreißig Grad.
ลุงจอดว่าสามสิบเอ็ดองศาลุงจอดหยุดเนาะค่ะก็เลยจะ พานั่งรถเอ่อเที่ยวนั่งรถเอ่อเล่นกันแน่เนาะค่ะ เพราะว่า วันหยุดสุดสัปดาห์เพิ่นก็อยากเป็นมันก็เป็นวันพักผ่อนของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นทำงานมาทั้งอาทิตย์น่ะนะ ก็เลย อยาก ไปหันไปนี่แน่ก็ ไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็จะพาไปอยู่ไป เก็บแบล็คเบอร์รี่ป่าล่ะค่ะ เห็นไหมคะวิวก็สวยสวยชมวิวตามทางไปนำเห็นไหมคะ วิวเห็นไหมคะเขาเจ้าอยู่นำไหล่เขาสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้อีก ค่ะ ไหล่เขาบรรยากาศเยอรมันค่ะเนี่ยรถติดมากๆเลยค่ะเพื่อนประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองเนาะค่ะบ่ายสองเยอรมันค่ะ เขาเจ้าอยู่นำไหล่เขาโอ้สวยงามวิวสวยงามค่ะ นะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ แถวนี้จะเป็นชนบทเยอรมันค่ะ แถวนี้นะคะ
Aber wo dieser Campingplatz liegt, tja, das kriegen die Jungs ja erst kurz vor Abfahrt gesagt. Ihre Vorgängerin, die Familie Arnold aus Immendorf-Holzhausen, die war ja die vergangene Woche in Dänemark. Dort haben Bianca, Matthias und ihre kleine Emma richtig schöne Zeit mit unserem Camper an der Nordsee verbracht.
ฮะ das โอ้แดด <laughs> ค่ะ มาถึงที่จะไปเก็บอ่าแบล็คเบอร์รี่ป่าแล้วค่ะ แต่ว่าต้องเดินไปค่ะ เดินไปอีกจักหน้อยเนาะค่ะมันจะเป็นทุ่งนะ โอ้หมี <laughs> เบิ่งหมีเบิ่งหมีค่ะป้าดหมา ค่ะ ป๊าดหมาตัวอ้วนปานมาหมีเอาโลด นี่ ค่ะ Groß นะ แบล็คเบอร์รี่ป่าเยอะค่ะ แต่ว่าปะพวกป้ายุจะไปหาเก็บ <laughs> มองได้ที่ลูกใหญ่ๆเนาะค่ะลูกน้อยๆเล็กๆจะบ่เอานะคะ เพราะว่า <laughs> เก็บลูกใหญ่ๆมันมันดีสนุกดีเนาะค่ะ อันนี้แม่นต้นนี้ยังนอนี่ป้ายุ ต้นทั่วที่เนาะ โบนั่น หมักทั่วค่ะ
Oh, das sind normal alles da, oder?
ถั่วเหลืองนี่ถั่วเขียวนอนนี่เนาะนี่ มาเต็มเลยค่ะนี่ แห้งเลยเลยนี่ค่ะนี่นี่ มองนี้เป็นฟาร์มแพะเนาะค่ะนี่ ฟาร์มแพะหรือฟาร์มแกะนะเห็นพระเจ้าเลี้ยงเอ่อได้ดีเนาะค่ะ ถ้าอากาศร้อนเขาจะเข้ามาอยู่ในห่มใหม่เนาะค่ะเห็นไหมคะ เลี้ยงไม่ดีเต็มบุงใหม่เลย ค่ะถังน้ำดื่มสำหรับให้แกะเนาะค่ะ เขาดูดค่ะนี่ มาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บ หมากแบล็คเบอร์รี่ป่านำกันค่ะ ตัวลูกใหญ่ๆตัวโตทั้งนั้นเลยค่ะ อืมเก็บสนุกเก็บเลยค่ะมื้อนี้ บุงใหญ่ๆอยู่กลางถุงเลยค่ะ ค่ะ อยู่นี่เนี่ยเอ่อแม่นไปเก็บเห็ดหรือเก็บผลไม้ป่านี่ ก็บ่ต้องย้านผู้ใดแย่งเลยค่ะเพราะว่ามันบ่มีคนเก็บเนาะค่ะ อืมเก็บเห็ดเฮาก็บ่ต้องกลัวว่าผู้ใดสิมาเอ่อแย่งนะคนอื่นสิมานี่นะคะเก็บ เนาะ ผลไม้ป่าข้างทางคือกัน เพราะว่าฝรั่งเขาเจ้าบ่เก็บค่ะฝรั่งบ่มีคนเก็บเนาะค่ะ อืม
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งเอา
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
โอ้ ลุง
Mmh.
ลุงจอดเก็บแป๊บเดียวได้ เต็ม
Da oben, ne? Naja, besser oben.
ตายเหี้ยค่ะค่ะ โห โอ้ดาวอุ่นเถอะฮะตัวนี้เก็บกุก
Ja, Mann, ich gucke überall. Ich bin groß, ich bin nicht kleine Thai. Kleine Thai hier unten und ฝรั่ง oben.
เออฝรั่งลูกลูกตำตำฝรั่งบ่เห็นพนักงานเพื่อน <laughs> ไปอยู่ว่าโอ้อยู่ตำตำนี่มีแต่ลูกใหญ่ๆบ่เก็บนะลุงจอดนะ
ฝรั่ง guckt oben,
อืมเพิ่นว่าลูกตำ
Thai guckt unten, Thai klein.
เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นว่าเป็นสูงพ้นสูงอยู่ต่ำถ้าก็บ่เห็นนอกจากจะอยู่สูงๆจังซี่
Kleine Thai, man guckt unten.
เบิ่งเห็นว่าซั่นว่า
Okay? Ja.
อืม อืม
Ganz unten nämlich, ne?
อืม
Nicht essen, sammeln.
นี่ค่ะลูกใหญ่ๆเลย เนี่ยลูกใหญ่ๆแบบนี้เก็บสนุกเลยค่ะนี่ คลิปที่แล้วป้ายุเก็บอ่า เนาะค่ะโอ้ ลูกใหญ่ๆมวนมากๆเลยค่ะ เนี่ยช่วงนี้แบล็คใช่ช่วงนี้แบล็คเบอร์รี่ป่านี่สุกเนาะค่ะ ถ้าเฮาขยันนี่มาเก็บทุกมื้อได้เลยค่ะทุกเก็บทุกมื้อไปเฮ็ดแยมหรือไปเฮ็ด อ่าแบล็คเบอร์รี่กวนเนาะค่ะ กวนแล้วก็เอ่อเฮ็ดคือเอ่อ หมักม่วงกวนไหมค่ะไปกินไหม ป้าอยู่ยังบ่เคยเฮ็ดป้าอยู่อยากลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ค่ะ โอ้น้ำเยอะเลยค่ะต้องเราต้องค่อยๆเก็บจั่งซี้บ่เก็บเอาเดะค่ะฝรั่งบ่เก็บเดะแบบนี้ฝรั่งจะเลือก
Lang, hä?
แต่ลูกใหญ่ๆ
Oh, da oben steht ein Pilz.
ค่ะ อะระวัง
Oh, hier wackelig, hä? Ich glaube, wenn du lang stehst, dann liegst du drinnen, weil es durchbricht.
<laughs> ลุงจอดระวังตกสะพานเด้อลุงจอดนะเป็นคลอง
Macht Platsch und die Hersteht.
น้ำนี่นะ เจ้าปั้นหญ้าค่ะ มันปั้นหญ้าแห้งเขาเจ้า
Oh, die sehen aber besser aus hier die Teil.
เหรอ
Ja, die haben viel Sonne, weißt du?
อือฮึ เขาเจ้าเอ่อ ตัดแล้วเห็นบ่ค่ะให้เขาเจ้ามาปั่นตากแห้งแล้วเขาเจ้าจะ อัดเป็นโคนเนาะค่ะ
So?
หลังแซ่บเนี่ย <laughs> โอ้ ลุงจอดก็ได้นะอ่ะเออสุกๆทั้งนั้นเลย ลุงจอดว่าเก็บ ลูกสุกไปเบิดแล้วเจ้าของเขามามื้ออื่น
Oh, eins runtergefallen.
<laughs> บ่มีบ่เหลือจักลูกว่าซั่นว่า เพราะว่า มันเป็นผลไม้ตามข้างทางเนาะค่ะมันบ่มีผู้ใดเก็บเดะ ค่ะไผเก็บก็ได้นะ ฝรั่งเขาเจ้าก็บ่เก็บเนาะค่ะเนาะ ลุงจอดมาเลือกเก็บอันหม้องอยู่ใต้ร่มค่ะเหมือนเพราะว่ามันจั่งบ่ร้อนพะนะ โอ้ฝรั่งเก็บเร็วเลยฝรั่งจ้า du bist schnell weißt du schnell schnell โอ้ schnell voll hier <laughs> จ้าจ้า เมื่อกี้เดินผ่านพะนะลืมพะนะ ลืมได้จั่งใดมีแต่ลูกสวยๆงามๆนะลุงจอด
Das letzte Mal gingen die Finger gar nicht so, weißt du noch?
จ้า
Konnte ich nicht mal halten. Jetzt geht's so, so lala, weißt du?
ฝรั่งป่าอยู่บ่ย้านเลยค่ะ คนผู้นี้มักบุป่าค่ะไปแล้วไปแล้ว ตรงต้นหนึ่งเต็มมีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะค่ะ
Ja, ist nicht mehr so schön hier. Da ist schon weiß. Oh, es ist, geht das nicht.
Das ist so viel Sonne.
Ah, ja, ich hab's.
ต้นมันเต็นอยู่ลูกใหญ่ใหญ่แต่ว่ามันอยู่ ในโพดเนาะค่ะ ปลูกเข้าไป อ้าวเข้าไปเก็บได้อีหลีเลย แดดฮ้อนฮ้อนค่ะ เอฟ ซี มาเด้อมาเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่นำลุงจอดค่ะ โอ้ได้หลายเลยแป๊บเดียว
Wetter wie in Thailand, hä?
อ่า
So lala.
แป๊บเดียวได้เต็มองค์มือ
Ein Tag Thailand und dann wieder kalt.
<laughs> เป็นว่าอากาศร้อนคือเมืองไทยเลยมื้อนี้ค่ะ
Scheiße.
อากาศร้อนเมืองเมืองไทยเลยเดี๋ยวไปอยู่เดินมาอีกเอ่อเบิ่งอีกบุ้งหนึ่งนะคะเพราะว่านี่กะมี
Geht nicht, nur Bilder. Ohne doof. ฝรั่ง doof. Ah?
โอ้นี่เป็นลูกใหญ่ๆเลย
Ja, das ist ein bisschen backig, weißt du? Ja, ฝรั่ง Schmetterling, doch? Okay.
โอ้ Probier.
Mmh, mmh. แซ่บแซ่บครับ อร่อย
แซ่บนะ
อร่อยอร่อย Aber besser Marmelade. Ja. Wie gemalt sehen die aus, wie Zug.
จะว่าบุ้งนี่ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะลูกใหญ่ลูกใหญ่ๆโอ้ลุงจอดลูกใหญ่ๆขยันเก็บเลยลุงจอดเห็นลูกใหญ่ๆไหมคะขยันเก็บเลยลุงจอดว่านี่แต่ลุงจอดเก็บคนเดียวเลยค่ะป้ายุบ่ได้เก็บเลยเพราะว่าป้ายุเป็นมือกล้องเนาะค่ะโอ้ลูกใหญ่ๆขนาด
Hm?
หยาโอ้ได้แต่ลูกใหญ่ๆ เลย
Da ist ein Käfer, oder?
โอ้
Nee. Mhm. Gut.
โอ้ลูกใหญ่ๆเลยลูกใหญ่มากๆค่ะพวงนี้พวงใหญ่เลยสุกแถบถูกลูกเลยค่ะ
Ja, überall.
ลูกโตๆใหญ่ๆ
Oh, hier bin ich ziemlich fertig.
Weil so viele Sonne hier, die Richtung.
Ich weiß, ja. Sind auch schon alt, okay.
Das die, ja.
Die haben ihr Alter erreicht hier, die Apparate. Guck mal, sind ja fast wie gezüchtete. Nur die haben noch wenigstens richtig Naturgeschmack. Die gezüchtete schmecken schon nicht mehr so süß. Dann soll er nur dick werden lassen. Ohne Schmack. Ha? Schmack.
Geschmack, Geschmack, Geschmack.
Geschmack heißt es normal.
Ja.
Oh.
<laughs>
Ich hab nie Glück in deinen Taschen.
อืม
Oh, die Thai würde hier essen. Blödes Zeug hier, guck. Ja, das ist Thai. Ja?
ผักเขียวฝรั่ง โอ้โหแล้วมีผักเขียวน้ำคานเพื่อนโว้ผักเขียว
Ja? Thai ist?
โอ้ผักเขียวเยอะเลยค่ะผักเขียวผักเขียวฝรั่งเก็บไอ้หมากแบล็คเบอร์รี่อยู่กลางทุ่งเลยค่ะ
Ja.
วัส
Kannst du erklären?
ตรงนี้จะมีหนูหนูยักษ์ป้ายุเคยหาเบิ่งใน Google เนาะค่ะนี่เคยมาเลาะหากันเนาะค่ะเพราะว่ามีคนบอกสู่ฟังนะพวกป้ายุมาเดินอ่าป่าทางนี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งกันเนาะค่ะแต่ว่าบ่เห็นค่ะเพื่อนลุงจอดเลาะเลาะเบิ่งเอ่อเมื่อกี้ก็บ่เห็นเนาะค่ะสงสัยเขาจะบ่อยู่นี่แล้วละมั้ง
Vielleicht sieht man die Schlange.
โอ้ยฮ้อนๆยังสิโตนน้ำเป็นตะเย็นดีเลยพอแล้วค่ะวันนี้จะเข้าบ้านกันแล้วค่ะมาเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่ป่าลูกจอดเก็บคนเดียวได้เยอะเลยเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
Bye bye. Du auch bye bye.
บ๊ายบาย